ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ มาพบกับคุณครูฉันทนาอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องอะไรนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเรามาเรียนกันในเรื่องของมาตราแม่กอกาค่ะ มาตราแม่กอกาหมายถึงอะไรนะคะ มาตราแม่กอกาก็หมายถึงนะคะคำในมาตราในแม่กอกานั้นไม่มีพยัญชนะเป็นตัวสะกดในท้ายคำหรือท้ายพยางค์นั่นเองนะคะ อ่านออกเสียงสระโดยไม่มีเสียงพยัญชนะ อย่างเช่นนะคะคำว่าข่า คำว่าปู คำว่าผี ผ้าไหมนะคะ แต่ว่ายังมีคำอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างไว้เพียงสี่คำ ถัดไปค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะคำว่าหมูนะคะ หอมออูหมู คำว่าหมูเนี่ยสระอูกำกับอยู่ท้ายมอม้าใช่ไหมคะ คำนี้เป็นอักษรนำนะคะ หอหีบนำอักษรต่ำ แต่ทีนี้ให้นักเรียนสังเกตคือมันไม่มีตัวพยัญชนะท้ายหรือตัวสะกดนั่นเองนะคะ คำถัดไปคือคำว่าลิเกนะคะลออิลิกอยเก อันนี้สองพยางค์นะคะ ก็ไม่มีตัวสะกดเช่นเดียวกัน ถัดไปค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่สิบสองนะคะ ตรงนี้ในข้อหนึ่งนะคะ เขาให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน ซึ่งเมื่อนักเรียนฝึกอ่านแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนอัดคลิปเสียงนะคะ ในการอ่านส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ ตรงนี้เก็บคะแนนนะคะ สิบคะแนนด้วยกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ่านจากด้านซ้ายไปทางด้านขวานะคะ เหมือนเวลาเราเปิดหนังสืออ่านนะคะ พอดี สีดำ น้ำปลา ท่าเรือ เยื่อใย ใจเสาะ เหาะไป ไมตรี ปีใหม่ ไร่นา หน้าที่ ขี้เถ้า เจ้าป่า อายุ บุหรี่ ตะปู หนูนา น่าอยู่ หรูหรา สาคู พะโล้ โอ้เอ้ เวที ยี่โถ โรตี ราชินี ปีมะเมีย เสียสละ จระเข้ พาหนะ นักเรียนพอจะอ่านได้ไหมคะ ถ้ายังไงก็กลับไปทบทวนนะคะ ข้อถัดไปค่ะ คือข้อสอง ให้นักเรียนนะคะ ระบายสีลงในภาพนะคะ ภาพลูกโป่งที่มีคำในมาตราแม่กอกาค่ะ สำหรับคำด้านล่างนะคะ ด้านซ้ายมือที่คุณครูระบายสีสีฟ้านะคะ ก็หมายถึงคำที่อยู่ในแม่กอกานะคะ ส่วนคำใดที่ไม่ได้ระบายสีก็คือคำที่อยู่ในมาตราแม่อื่นนะคะ อ่า เราก็มาดูนะคะ มีคำว่าปู ทะเล บัว หัว ตา ปลา นะคะ ส่วนคำว่าดาวกับคำว่าแตงเราไม่ระบายนะคะ เพราะว่าเป็นมาตราแม่อื่น ค่ะ ถัดมาค่ะ ด้านขวามือนะคะ คำว่าไก่ ว่าไข่ คำว่าหนู คำว่าตะกร้า นะคะ มีสี่คำ ส่วนคำว่านกเขากับคำว่าแมวนะคะ อยู่ในมาตราแม่อื่นเราก็ไม่ต้องระบายสี นักเรียนสามารถใช้สีอื่นนะคะ ที่นอกเหนือจากคุณครูได้นะคะ ไม่ได้จำกัดนะคะ ว่าต้องเป็นสีฟ้าเพียงอย่างเดียว ค่ะ ถัดไปเปิดไปหน้าที่ สิบสาม ค่ะ ข้อที่สามนะคะ ให้นักเรียนเติมคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกา ให้เป็นคำที่มีความหมายแล้วฝึกอ่านนะ ด้านหน้านะคะก็จะมีคำตั้ง คำตั้งก็หมายความว่าคำเริ่มต้นนะคะ แล้วให้นักเรียนหาคำมาเติมนะคะ เป็นคำผสม ให้เกิดคำที่มีความหมายขึ้นมาใหม่นะคะคำที่หนึ่งเสื้อก็คู่กับผ้า หรือว่านักเรียนจะใช้คำอื่นด้วยก็ได้นะคะ ถัดไปค่ะ หัวใจ หัวหน้า หรือว่าหัวเข่านะคะ น้ำ น้ำใจ น้ำตา น้ำยา อันนี้แล้วแต่นะคะ ถ้านักเรียนนึกคำอื่นที่ไม่ไม่เหมือนคุณครูก็ได้นะคะ แต่ต้องมีความหมาย แถวที่สองค่ะ ไฟฟ้า ไฟป่า ไฟไหม้ ถัดไปค่ะ ไหว้ ไหว้พระ ไหว้ครู ไหว้เจ้า คำถัดไปค่ะ กระเป๋า กระแต นะคะ หรือจะเป็นกระต่ายก็ได้นะคะ แถวที่สามค่ะ พ่อแม่ พ่อค้า พ่อครัว เห็นไหมคะ หรือนักเรียนจะคิดคำอื่นขึ้นมาก็ได้ค่ะ ให้มันมีความหมายนะคะ คำถัดมาเขาให้คำว่ารามานะคะ เราก็เติมเป็นราชา ราชินีค่ะ คำต่อไปคือคำว่าทะนะคะ ก็มีทะลุ ทะเล ทะเลาะนะคะอ่า ถัดมาแถวที่สี่นะคะ เขาให้คำว่านกมา นักเรียนอาจจะรู้จักนกหลายชนิดนะคะ นักเรียนก็นำมาเติม เอาแค่ชนิดเดียวนะคะ วันนี้คุณครูเอาคำว่าดูเหว่ามานะคะ นกดูเหว่า ต่อไปคำว่าปลา ปลาทู ปลาบู ปลาไหลนะคะ ถัดไปคือคำว่าผู้ ผู้อะไรบ้างคะ ผู้ดี ผู้ใหญ่นะคะ แถวที่ห้านะคะ ให้คำว่าทุมานะคะ ก็เป็นธุระ ธุรกิจก็ได้นะคะ ถัดไปค่ะ มะเขือ มะระ มะลิ มะม่วง มะนาว อะไรอย่างนี้ นักเรียนสามารถใส่ได้เยอะเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องซ้ำกับคุณครูก็ได้ คำถัดไปค่ะ ฝีมือ ฝีดาษนะคะ เป็นต้นนะคะ พอทำได้ไหมคะ ไม่ยากนะคะ นักเรียน ค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อสี่บ้างนะคะ ข้อสี่เนี่ยให้นักเรียนเขียนคำจากภาพแล้วก็ฝึกอ่านคำด้วยนะคะ ภาพที่เขาให้มานะคะ ภาพแรกคือหม้อใช่ไหมคะ หอมออหมอไม่โทหม้อ อ่า เราก็ใส่ลงไปในช่องว่างนะคะ ภาพที่สองค่ะ กระทะนะคะ กรออะกระทออะทะนะคะ คำว่ากระต้องมีรอเรือด้วยนะคะ ถัดไปค่ะ ภาพนี้เป็นผลไม้ เรียกว่ามะไฟค่ะ มออะมะ ฟอไอไฟ ด้านล่างนะคะ เป็นภาพถั่วเม็ดเล็กๆ ใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าถั่วแระนะคะ ถออุถั่วไม่เอกถั่วรอแอะแระ รอเรือนะคะ อย่าเผลอเขียนเป็นลอลิงนะคะ ค่ะ ภาพต่อไปเป็นภาพมะเขือค่ะ มออะมะขอเอือเขือนะคะ มะเขือเวลาเขียนอย่าลืมด้วยนะคะ ฟันหนูด้านบน บางคนนะเขียนแล้วก็ไม่มีนะคะ ฟันหนูก็จะกลายเป็นคำอื่นไปนะคะ ค่ะ เปิดไปหน้าที่สิบสี่ค่ะ ข้อที่ห้า ให้นักเรียนนะคะ รวบรวมชื่อสัตว์ที่เป็นคำในมาตราแม่กอกานะคะ ให้ได้มากที่สุด แล้วก็บันทึกเอาไว้นะคะ นักเรียนอาจจะใช้คำที่แตกต่างจากคุณครูก็ได้ แต่ต้องระมัดระวังนะคะว่าจะต้องเป็นมาตราในแม่กอกาเท่านั้นนะคะ คุณครูนำมาให้มีคำว่าไก่ ปลา หมา ปู งู หนู โลมา ชะนี นะคะ หมี กระแต วัว ม้า กา เสือ นะคะ พื้นที่ว่างๆนี่นักเรียนสามารถเติมได้อีกนะคะ ทำให้ครบเลย ต่อไปข้อที่หกค่ะ ให้นักเรียนคัดคำต่อไปนี้นะคะ ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามนะคะ คำละสองครั้ง คำว่าตัวบรรจงเต็มบรรทัด นักเรียนเขียนหวัดได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะโจทย์ไม่ได้บอกว่าหวัดแกมบรรจงนะคะ อันนี้เขาบอกว่าคัดตัวบรรจงค่ะ อ่า ดังนั้นคำที่หนึ่งเขาให้คำว่าน้ำใจมานะคะ นักเรียนก็เขียนซ้ำไปสองครั้งนะคะ คำที่หนึ่ง คำที่สองค่ะ ถัดไปข้อที่สองให้คำว่าสีไม้นะคะ สีไม้นักเรียนก็คัดไปสองครั้ง คำที่สามให้คำว่าท่าน้ำค่ะ ทออาถามเอกท่านะคะ อย่าเผลอใส่ไปถอถุงนะคะ เราต้องดูให้ดีนะคะ อย่าคัดผิด อ่า แล้วก็ข้อที่สี่ค่ะ คำว่าคู่หูนะคะ นักเรียนคัดไป พยายามดูให้ถี่ถ้วนนะคะ หน้าถัดไปค่ะ บันทึกสรุปความเข้าใจนะคะ การฝึกอ่านและก็เขียนคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกานะคะ เมื่อนักเรียนศึกษามาแล้วเนี่ย นักเรียนเข้าใจว่ายังไงนะคะ มาตราแม่กอกา เรื่องของลักษณะของคำนั้นนะคะ มาตราแม่กอกาก็คือจะไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็มีทั้งที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวนะคะสามารถผสมได้ทั้งเสียงสั้นและเสียงยาวเลย ตัวอย่างคำนะคะคุณครูให้มาสองคำก็คือคำว่าโหระพากับกะหล่ำปลีนะคะแต่นักเรียนสามารถนำคำที่เราเรียนมาแล้วนำมาใส่ให้ถูกต้องนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องนำคำของคุณครูมาใส่ก็ได้นะคะคำที่นักเรียนเรียนผ่านมาแล้วนะคะแล้วก็ต้องอยู่ในแม่กอกาด้วยนะคะก็เอานำมาใส่แค่สองคำนะคะ ด้านล่างค่ะเป็นแบบทดสอบนะคะวัดผล การเรียนรู้ตามตัวชี้วัดใช่ไหมคะตรงนี้ให้ทำอะไรบ้างให้นักเรียนนะคะใช้ดินสอเนี่ยระบายลงไปนะคะในวงกลมด้านหน้าคำตอบนะคะที่ถูกต้องให้เติมนะคะ เติมวงเนี่ยให้เต็มนะคะลงไปในข้อที่ถูกต้องนะคะก็คือฝนก็ได้ค่ะฝนหรือเอาสี นะคะสีฝน ในข้อที่ถูกต้อง อ่าเรามาดูข้อหนึ่งนะคะ คำใด ในมาตรา คำใดนะคะอยู่ในในมาตราแม่กอกา นะคะ ข้อที่หนึ่งนับเลข ข้อที่สองหิวข้าวข้อที่สามราคา ไหมคะอ่าดังนั้นก็คือข้อที่สามนะคะคำตอบคือข้อที่สามนักเรียนก็ฝนลงไปนะคะ คำว่าราคานั้นนะคะมีสองพยางค์เหมือนกันแต่ว่าไม่มีพยัญชนะท้ายใช่ไหมคะอ่าใช้สระเสียงยาวทั้งคู่เลย นะคะ อ่าเปิดไปหน้าถัดไปค่ะ ข้อที่สองนะคะเขาให้คำว่า how กับคำว่าทะเลมานะคะคำใดอยู่ในกลุ่มเดียวกับสองคำนี้นะคะคำใดอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับสองคำนี้ คำที่หนึ่งนะคะถั่วพูคำที่สองโรงเรียนคำที่สามกางเกงนะคะ คำตอบก็คือข้อหนึ่งใช่ไหมคะถั่วพูทีนี้นักเรียนดูยังไงว่าเป็นคำตอบว่าถั่วพูนะคะเราดูที่พยางค์ท้ายนะคะดูที่พยางค์ท้ายของคำค่ะอันนี้มีสองพยางค์ใช่ไหมคะเราก็มาเน้นดูพยางค์ท้ายค่ะนะพออูพูอันนี้คือแม่กอกาส่วนตัวอื่นเห็นไหมโรงเรียนลงแม่กลกางเกงนี่ลงแม่กงใช่ไหมคะ ต่อไปข้อสามค่ะคำใดไม่เข้าพวก ข้อหนึ่งใจเสาะข้อสองทอดทิ้งข้อสามวุ่นวายนะคะคำตอบก็คือข้อหนึ่งใช่ไหมคะใจเสาะนะคะอยู่ในแม่กอกา ข้อสี่ค่ะ คำใดนะคะ ข้อใดมีคำที่อยู่ในมาตรากับแม่กอกาทุกคำนะทุกคำเลยนะคะ ข้อหนึ่งงูกินปลาข้อสองปูตัวใหญ่ ข้อสามนะคะฉันรักแม่ นะคะ ในแต่ละข้อเนี่ยนักเรียนจะสังเกตว่ามันเป็นประโยคใช่ไหมคะซึ่งมีทั้งหมดอยู่สามคำนะคะ อ่า ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อสองค่ะ ปูตัวใหญ่นะคะ ปูปูตออัวตัว หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่นะคะ อันนี้คือแม่กอกาทั้งหมดเลย ข้อห้า คำในมาตราแม่กอกาคำใดนะคะ เป็นชื่ออาหาร อ่า เราต้องสังเกตแล้วว่าเขาบอกเป็นชื่ออาหารใช่ไหมคะ ข้อหนึ่ง ตะปู เป็นอาหารไหมคะ สอง บุหรี่ เป็นอาหารไหมคะ สาม โรตี อ่า หอมหวานเลย บางคนเคยทานใช่ไหมคะ ข้อนี้ก็เลยต้องตอบข้อสามนะคะ ชื่ออาหารคือโรตีนั่นเอง ถัดไปค่ะ ข้อหก นะคะ คำใดเขียนถูกต้อง อ่า เขาให้คำว่าจระเข้มาใช่ไหมคะ ข้อหนึ่ง นี่ข้อหนึ่งเนี่ย จระเข้ นะคะ ไม่มีสระอะ ข้อที่สอง จระเข้นะคะ ส่วนข้อที่สาม จระเข้ อ่ะ อันนี้มีสระอะนะคะ อันนี้ก็ต้องตอบข้อสามค่ะ เวลาอ่านนะคะ เราไม่อ่านว่าจะเข้นะคะ เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะ มันเป็นคำ ต้องอ่านเรียงพยางค์นะคะ จระเข้ ข้อถัดไปค่ะ ข้อที่เจ็ด คำใดหมายถึงชักช้า นะคะ ชักช้าหมายถึงอะไรคะนักเรียน ชักช้าก็คืออะไรคะ เอื่อยนะคะ นาน อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เราลองมาดูซิว่าตัวไหนนะคะ ข้อหนึ่ง โยเย โยเยนี่ใช้กับใครคะ เด็กๆที่ร้องไห้ งอแงใช่ไหม ข้อสอง โอเอ นะคะ มัวทำอะไรอยู่ โอเอเหลือเกินนะคะ สาม โมเม โมเมหมายถึงทึกทักนะคะ ทึกทักเอาว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ งั้นข้อที่ถูกต้องก็คือ โอเอ นะคะ หมายถึงชักช้านะคะ ข้อที่แปดค่ะ ข้อใดใช้คำว่าพอดีได้ถูกต้อง คำว่าพอดีนะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่ง พ่อรักลูกพอดีกัน ใช่ไหมคะ ข้อสอง ฉันใช้เงินจนพอดี เป็นยังไง ใช้เงินจนพอดี ต่อไปข้อสาม ฉันสวมเสื้อได้พอดีนะคะ ข้อนี้ก็ต้องตอบข้อสาม เพราะว่าคำว่าพอดีก็คือทำไมคะ อ่า ก็คือ ใส่ได้พอดีเป๊ะ ใส่ได้ทำไมคะ ไม่ ไม่หลวม นะคะ ไม่คับจนเกินไปนะคะ ใส่ได้กำลังดีเลยนะคะ ข้อที่เก้า พาหนะอ่านว่าอย่างไรนะคะ พาหนะอ่านว่าอย่างไร นักเรียนสังเกตว่าคุณครูอ่านว่าพาหนะใช่ไหมคะ ดังนั้น ข้อที่หนึ่งตัวเลือก พาหนะ ข้อที่สองอ่านว่าพาหนะ คือถ้ามีจุดมหภาพวางที่หอหีบเนี่ยนะคะ ให้ออกเสียงนิดเดียวนะคะ ออกเสียงนิดเดียว พาหนะนะคะ สาม พานะ นะคะ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อหนึ่งนะคะ พาหนะนั่นเองนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่สิบ อ่า น้ำที่พุ่งขึ้นมาจากพื้นดินเรียกว่าอะไรนะคะ น้ำที่พุ่งขึ้นมาจากพื้นดินเรียกว่าอะไร ข้อหนึ่ง น้ำตก น้ำตกเนี่ยไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำใช่ไหมคะ ดังนั้นใช่คำตอบที่ถูกไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ถัดไปคือคือน้ำพุอ่าน้ำพุนะคะ เราเคยเห็นว่ามันผุดออกมาจากพื้นดินใช่ไหมคะ ข้อนี้จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ส่วนน้ำตา น้ำตานั้นคือไหลออกมาจากทางดวงตาของเรานะคะ เราอาจจะร้องไห้ เราเคืองตานะคะ เราดีใจ นะคะ เราเสียใจ อย่างเงี้ย น้ำตาเราก็จะไหลออกมานะคะ อ่า มันเกิดจากจุดกำเนิดที่แตกต่างกัน ดังนั้นโจทย์เขาต้องการรู้ว่าน้ำที่พุ่งขึ้นมาจากพื้นดินเรียกว่าอะไร ข้อนี้ก็คือน้ำพุนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน พอจะทำถูกต้องไหมคะ ค่ะ ถ้าอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนกลับไปทบทวนบทเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปในมาตราถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน